สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรา
Choupinette
มันแห้งอ่ะแบบนึงขอ Choupinette พร้อมกันได้ปะ Choupinette สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรา
Choupinette
ก็จะมา react เอ็ม วี เพลง
Sweater Weather
ซึ่งเป็น เอ็ม วี ตัวแรกของพวกเราเลยเนาะ
โหตื่นเต้นมากเลยอะเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยนะ
จริง งั้นก็ไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ
อุ้ย โอ้
เขินอ่ะ
ไม่รู้ว่าตอนนี้ฉันเป็นไง เวลาที่เธอนั้นเข้ามาใกล้มันทำให้ใจฉันนั้นสับสนกระวนกระวายอยู่อย่างนี้เวลาที่
อุ้ยโอเค สวยออก
น่ารักมากเลย
เรานั้นได้ใกล้กัน หัวใจของฉันมันยิ่งเต้น
อุ้ยน่ารัก
พยายามเท่าไรมันก็ยังหวั่นไหว ตลก เวลาที่เธอเดินเข้ามา
อุ้ย
โอ้ยน่ารัก
อุ้ยสวยสวยสวยมาก
ทำให้ฉัน นั้นรู้ถึงความ
ไม่สวยแล้วเราเล่นเราเล่นสวย
ในใจ
โอ้ยน่ารักตัวใหญ่เหรอ
ถึงหิมะจะไม่มี
อุ้ยสวย อุ้ยสวยสวยสวย
แต่ฉันหนาวทุกครั้งที่ไม่มีเธออยู่ตรงนี้ เสื้อกันหนาวของฉันคือเธอ
อุ้ย
อบอุ่นใจทุกครั้งที่เจอ อยากให้เธอนั้นก้าวเข้ามา
โอ้โห
ให้เราได้ใกล้กันอีกสักนิด ให้ความเหงาที่ฉันเคยมี กลายเป็นฝันที่ฉันพบเธอ รอสักวันที่ดวงตะวันดวงนั้นจะส่องลงมา
ฉากนี้
น่ารักสายที่เราเขินกัน
ที่ฉันให้อยู่ใกล้เธอ
อุ้ย
ดวงจันทร์ตะวันมันไม่ไกลกัน แค่รอเวลามันได้พบเจอ จะมีบ้างไหมสัก
อุ้ย
อุ้ยสวยมาก
วันที่เธอขยับเข้ามาในใจฉัน
นอนตลอดอ่ะ
อยู่ใกล้ๆกัน แค่ยังจะหวั่นเวลาที่เธอจะยืนอยู่ตรงนี้เวลาที่เธอเดินเข้ามา
อุ้ย อุ้ยสวย
ใกล้มากอะ
ทำให้ฉันนั้นรู้ถึงความอบอุ่นในใจ ถึงหิมะจะไม่มี
เรียนขึ้นมาเมฆ
แต่ฉันหนาวทุกครั้งที่ไม่มีเธออยู่ตรงนี้ เสื้อกันหนาวของฉันคือเธอ อบอุ่นใจทุกครั้งที่เจอ
ว้าว
อยากให้เธอนั้นก้าวเข้ามาให้เราได้ใกล้กันอีกสักนิด
ว้าว
ให้ความเหงาที่ฉันเคยมีกลายเป็นฝัน
ตอนนี้แบบพวกเราเหนื่อยมากอะ
แบบ
ที่ฉันพบเธอ
จำได้
สวย
รอสักวันที่ดวงตะวันดวงนั้นจะส่องลงมาที่ฉันให้อยู่ใกล้เธอ
ว้าว
แม้ฉันพยายามจะใกล้ชิด
เหงามาเล่นกับเพื่อนเปล่า
เหงาเหงา
ดูเหมือนว่าเธอนั้น
เหมือน stalker เลยอะ
อยู่ไกล เจ็บแค่ไหนต้องทนเก็บไว้ เมื่อความหวังว่าจะหายไป ไม่มีแล้วที่ดวงตะวันดวงนั้นจะส่องลงมาที่ฉันนับจากนี้
ขอบคุณค่ะแฟนตัวเอง
ขนลุก
ในวันนี้ที่ฉันพบเธอไม่ใช่ฝัน
โหมีแสงด้วยอะ
มีความ
ของฉันอีกแล้วในแววตาที่เธอจ้องมาที่ฉันทำให้โลกนี้ช่างสดใสจับมือกันเอาไว้ข้างกาย
ขำตัวเอง
ที่ฉันภาวนาอยากปล่อยมือทุกครั้งที่เราห่างกัน
โอ้ยแสงส่องออกมา
ฉัน อบอุ่นใจทุกครั้งที่เจออยากให้เธอ
ตอนที่เรากอดกันนะเดี๋ยว
ให้เรา
เขาจะซูมหน้าไหมเขาจะซูมหน้า
ตลกอ่ะ
อุ้ยน่ารักอ่ะเออ ตื่นแล้วตื่นแล้ว อุ้ย
ความหน้านี้
ตอนนั้นก็คือแบบเหนื่อยมากเมื่อไหร่จะเสร็จ
อุ้ยโคตรเท่อะ
โอ้ย
ค่ะก็จบกันไปแล้วเนาะกับเพลง Sweater Weather
Sweater Weather
ก็ถามเพื่อนๆดีกว่ารู้สึกยังไงกันบ้าง
เริ่มจากพี่เบล
เนี่ยเริ่มจาก
เอา รู้สึกภาคภูมิใจ เพราะเราถ่ายกันตั้งสามวัน
โอ้โหสามวันเลยเนาะอุ้ยเรามีหลายชุดมากเลยที่เราไป
อืมใช่
เป็นสิบสิบ
เปลี่ยนกัน
โอ้
โอ้ตอนนั้นก็คือแบบเปลี่ยนกันเหนื่อยมาก เออ
เอาไหมไม่ดีกว่าไหมไม่รู้สึกไง
โอ้แบบตั้งแต่เราถ่ายมาเราก็แบบเหนื่อยกันมามากเนาะแต่พอได้เห็น เอ็ม วี แล้วแบบ อุ้ยภูมิใจอะว่าแบบมันออกมาได้ดีขนาดนี้
หายเหนื่อยเลย
อืม
รู้สึกว่าแบบที่ทำที่เราตั้งใจทำกันมามันแบบออกมาให้เห็นแล้วอะค่ะ
อืม ใช่
สุดยอดค่ะก็ยังไงก็ขอฝากเพลง Sweater Weather ในอ้อมอกของทุกคนด้วยนะคะ อย่าลืมกดวิว กดฟังกันเยอะๆเนาะ
กด กดไลค์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมฟังกันเยอะๆนะคะ จะได้ร้องได้ค่ะ ตอนที่เราเจอกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย